มันคือป้ายของประชาชนอีกหลายๆคนที่เขาบริจาคมาให้เราอะหมิวไม่ได้เสียใจเลยนะหมิวโกรธว่าประเทศไทยยังมีคนสันดานแบบนี้อยู่อีกเหรอคนที่ทำแบบนี้ได้ต้องจิตใจต่ำมากนะหมิวเป็นคนเสนอตัวเดินเข้าไปเองว่าเป็นผู้สมัครสสเนี่ยหนูต้องทำยังไงบ้างพอเรารู้ว่าเราจะต้องมาลงสมัครที่พื้นที่บางกะปิหมิวก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลย
ถ้าเป็นสสจะเป็นสสแบบไหน
หมิวไม่เผื่อใจจะแพ้เลยค่ะหมิวตั้งใจมาชนะ
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ ก้าวไกลเลยค่ะ สวัสดีพี่บนรถเมล์ด้วยนะคะ สวัสดีพี่วินด้วยค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะพี่ ยังอยู่บางกะปิเปล่า อยู่เขตบางกะปิเปล่า ฝากด้วยนะคนนี้นะคนเดียวกันเลยเลือกตั้งเบอร์9นะ
ไม่กลิ่นหน้า ไม่ได้เอานี้ลงมาด้วยอ่ะ
ก้าวไกลต้องไม่อ่อนแอแข็งแรงค่ะ มา
เราจะไม่ยอมแพ้นะคะ จะทำจนกว่าทุกพื้นที่ของประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หมิวไม่ได้เสียใจเลยนะหมิวโกรธหมิวโกรธว่าประเทศไทยยังมีคนสันดานแบบนี้อยู่อีกเหรอคนที่ทำแบบนี้ได้ต้องจิตใจต่ำมากนะ ในการที่จะมาทำลายข้าวของของคนที่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองด้วยซ้ำอ่ะมันต้องถูกเลี้ยงดูมาแย่มากๆอ่ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเจ้าที่อาจจะแรงเฉพาะป้ายของก้าวไกลด้วยซ้ำคือป้ายอื่นไม่ล้มแต่ป้ายก้าวไกลล้มอยู่ป้ายเดียวการไม่ชอบกันไม่ผิดการเห็นต่างไม่ผิดคุณไม่ชอบในพื้นที่ของคุณไม่เป็นไรเลยหรือคุณจะแสดงออกไม่เป็นไรแต่สุดท้ายแล้วคุณอย่ามาทำลายทรัพย์สินของส่วนกลางอ่ะมันคือเงินของประชาชนที่เขาบริจาคมาหมิวเป็นคนซีเรียสเรื่องเงินมากเลยนะหมิวเป็นคนขี้งกยิ่งถ้าไม่ใช่เงินของตัวเองอ่ะยิ่งงกเข้าไปใหญ่เลยเงินนี้มันไม่ใช่เงินเราอ่ะคนที่ทำให้เราตรงนี้ป้ายนั้นคือป้ายของประชาชนนะ จริงๆที่เนี่ยเปิดดูได้เลยยอดเงินบริจาคในการที่แบบเขาให้บริจาคเข้ามาให้ผู้สมัครแต่ละเขตละเขตอ่ะมันขึ้นมาแบบทีละเล็กละเล็กละเล็กอ่ะมันคือคนส่วนน้อยๆให้กันทีละ200 300บางคน10 บาท20 บาทก็ให้มา แล้วมันรวมกันเป็นจำนวนใหญ่ๆอ่ะเพื่อเอามาทำป้ายพวกนี้ป้ายนั้นมันไม่ใช่ป้ายของคนคนเดียวอ่ะมันคือป้ายของประชาชนอีกหลายๆคนที่เขาบริจาคมาให้เราอ่ะมันเกิดขึ้นตรงหน้าเราเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุทำลายได้ก็ทำใหม่ได้ค่ะป้ายหายไม่เป็นไรเดี๋ยวหมิวไปยืนแทนป้ายเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเห็นหมิวอยู่ตามแยกต่างๆตามริมถนนต่างๆนะคะบางอันก็อาจจะเป็นป้ายบางอันก็อาจจะเป็นตัวหมิวเองก็สามารถโบกมือทักทายถ่ายรูปส่งต่อได้ค่ะ หมิวว่าเป็นคนที่ค่อนข้างติดตามเรื่องปัญหาบ้านเมืองมาโดยตลอดอยู่แล้วเราก็มานั่งดูการบริหารงานของประเทศของรัฐบาลชุดที่เรามีอยู่ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่โอเค เราก็เลยทำการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่นั้นมาโดยตลอดเรายิ่งมีกิจกรรมทางการเมืองเราก็ได้ไปเข้าร่วมมันก็เลยทำให้มีผลกระทบหลายๆอย่างกับการทำงานมีราคาที่ต้องจ่ายหมิวก็หยุดทำงานไปค่อนข้างระยะเวลานานพอสมควรพอตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นว่ามันมีวิธีทางที่เราสามารถทำได้มากกว่าพูดแล้ว
คนจากพรรคนี้เขามาชวนหนู
ไม่มีค่ะหมิวเป็นคนเสนอตัวเดินเข้าไปเองว่า หนูอยากสมัครสสเนี่ยเป็นผู้สมัครสสเนี่ยหนูต้องทำยังไงบ้าง ถ้าพรรคเห็นว่าหมิวเหมาะสมที่จะลงเขตตรงไหนหมิวลงได้หมดเลยเพราะว่าหมิวรู้สึกว่าหมิวสู้ได้ทุกเขต พอเรารู้ว่าเราจะต้องมาลงสมัครที่พื้นที่บางกะปิใช่ไหมคะหมิวก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็เริ่มวางแผนหาเสียงตั้งแต่วันนั้นเลยแล้วก็เริ่มเดินลงพื้นที่กันตั้งแต่วันนั้นว่าเป็นคนบางกะปิไปเลยจะได้รู้ว่าปัญหาพื้นที่มันคืออะไร ถ้าหมิวยังไม่มีคนรู้จักมากพอหมิวก็ต้องเดินแบบนี้ค่ะเดินลงพื้นที่แบบนี้เดิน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 จนกว่าจะครบทุกบ้านเดินจนกว่าจะครบทุกพื้นที่เท่าที่หมิวทำได้
พื้นที่ตรงนี้ก็มีเจ้าถิ่นอยู่เนาะตัวเป้งๆเงี้ยเลยนะ
เรื่องของบ้านเก่าหรือบ้านใหญ่เราไม่สนใจตรงนั้นเลยแต่เราเชื่อค่อนข้างมั่นใจว่าด้วยศักยภาพที่เรามีด้วยความสามารถที่เรามีหลายๆอย่างด้วยอุดมการณ์ที่เรามีเรามีพลังเรามีความตั้งใจไม่แพ้คนอื่นแน่นอนหมิวมองว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปโลกมันมีพลวัตของมันความคิดของคนก็เริ่มเปลี่ยนมากขึ้น New Voter ที่เข้ามาก็เริ่มมีมากขึ้นถึงเราจะใหม่เราไม่เคยทำพื้นที่มาก่อนเพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสในการเป็นสสมาก่อนถูกไหมคะแต่ว่าเรื่องความตั้งใจเรื่องอุดมการณ์ของเราเรื่องของพลังงานของเราหมิวพิสูจน์มาแล้วจากตอนที่หมิวทำงานในวงการบันเทิงหลายๆคนจำหมิวได้ว่าหมิวคือนางร้ายของอันนี้ถ้าจะให้เทียบกันในยุคสมัยหมิวว่าหมิวก็ว่าหมิวเป็นนางร้ายที่อยู่ในอันดับแบบ top 10 น่ะเพราะฉะนั้นนั่นมันคือผลงานที่พิสูจน์ความสามารถของเรามาแล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะบทบาทไหนก็แล้วแต่ตอนเป็นนักแสดงหมิวก็เต็มที่ตอนนี้หมิวมาลงสสหมิวก็เต็มที่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถามว่า มันจะต้องมีกลัวหรือว่ามีแบบกังวลอะไรเกี่ยวกับพรรคก่อนหรือพรรคคู่แข่งบ้างไหมอย่าใช้คำว่ากลัวหรือกังวล เราใช้คำว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นที่จะทำให้เราต้องขยันขึ้นต้องฝึกฝนตัวเองมากขึ้นต้องไปดู skill ตรงไหนที่เราขาดตรงไหนที่เขามีหมิวนั่งวิเคราะห์ SWOT ของตัวเองเลยนะคะว่าจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสของหมิว threat ของหมิวคืออะไรทั้งหมดแล้วเอามารวมกันแล้วมาเป็นหมิวในวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวพี่จะบอกที่นี่แบบ ก็คนแก่เยอะ คือไม่ใช่แบบแนวก้าวไกลอ่ะไกลต้องเป็นแบบอุ้ยแถวแคมปัสอะไร
ค่ะ เยอะทุกที่
อธิบายยังไง
เวลาไปเดินลงพื้นที่ส่วนมากนะคะเวลานี้เนี่ยที่ส่วนมากจะเจอคือเด็กกับผู้สูงอายุส่วนมากเลยนะคะแล้วก็เวลาเราไปส่วนมากเราจะได้รับคำชมการตอบรับที่ดีมากเรื่องของคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าไม่ได้อยู่ที่อายุมันอยู่ที่สมองวิสัยทัศน์ตรรกะ attitude เราเห็นคนรุ่นใหม่ที่อยู่ตามบ้านที่เป็นผู้สูงอายุเยอะมากเลือกพรรคนี้แม่เชียร์นะลูกมานี่จะให้พรมานี่ครั้งนี้ต้องสู้เขาให้ได้นะลูกก้าวไกลใช่ไหมสู้เขาให้ได้แบบนี้ค่ะเจอแบบนี้ไม่มีด่าหมิวว่าคนบางกะปิหลายๆคนที่หมิวไปเจอมาเป็น voter คุณภาพมากๆในการที่พี่สนใจนโยบายเนี้ยเนี่ยอธิบายนโยบายนี้ให้ฟังหน่อยยกเลิก112จริงไหมลูกอธิบายให้แม่ฟังหน่อยนี่คือ voter คุณภาพทั้งหมดเลยไม่ใช่การฟัง fake news หรือว่ารับข่าวสารมาจากไลน์กลุ่มหรืออะไรต่างๆที่เอามาเสร็จปุ๊บฝังหัวตัวเองแล้วบอกว่าพรรคนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขามีการสอบถามก่อนและจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งค่ะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแล้วหมิวรู้สึกว่านี่แหละเป็นโอกาสที่ดีที่เวลาเรามาลงเดินแบบนี้มันคือโอกาสที่เราจะได้อธิบายให้เขาฟังว่าสุดท้ายแล้วก้าวไกลไม่ได้มีนโยบายยกเลิกแต่เราแก้ไข ก้าวไกลไม่ได้มีนโยบายในการตัดบำนาญข้าราชการที่หมิวได้คุยเยอะๆบ่อยๆเนาะก็จะมีร้านค้าร้านชำ ที่ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีคนเข้าเพราะว่าคนก็จะไปร้านสะดวกซื้อที่เป็นนายทุนใหญ่เพราะว่ามันสะดวกกว่ามากมันสะดวกซื้อจริงๆก็เลยจะบอกไปว่าโอเคคุณแม่คะอันนี้เรามีนโยบายนี้นะหวย SME นะสำหรับคนที่อุดหนุนนะคะ SME รายย่อยคือถ้าเกิดว่าใครมาซื้อของร้านคุณแม่เนี่ยครบเท่านี้เท่านี้รวมบิลมาครบ500นะคะก็จะมีท้ายใบเสร็จมาเอาไปลุ้นเงินล้านได้ทุกเดือนแล้วคุณแม่ขายของขายของมาเนี่ยคุณแม่ก็รวบรวมท้ายใบเสร็จเอาไปลุ้นได้อีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณซื้อของได้ของได้ลุ้นหวยด้วยคุณขายของได้เงินได้ลุ้นหวยด้วยตรงนี้ก็จะเป็นอีกนโยบายหนึ่ง
ถ้าเป็นสสจะเป็นสสแบบไหน
หมิวจะเป็นสสที่ไม่ทรยศเสียงของประชาชนแน่นอนหมิวกล้าบอกเลยเลยว่าหมิวไม่เป็นงูเห่าแล้วหมิวเป็นคนที่รักษาคำพูดเป็นคนให้ความสำคัญกับคำพูดมากๆถ้าหมิวบอกว่าไม่แล้วคือไม่หมิวจะไม่ทรยศเสียงและความไว้ใจของประชาชนแน่นอน
และถ้าไม่ได้ล่ะ
หมิวไม่เผื่อใจจะแพ้เลยค่ะหมิวตั้งใจมาชนะเพราะอะไรชัยชนะไม่ใช่ของหมิว คนเดียวชัยชนะไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล ชัยชนะคือชัยชนะของประชาชนและประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นหมิวสู้เต็มที่หมิวไม่เอาแล้วกับระบบเผด็จการทหารหมิวอยากปักธงประชาธิปไตยให้ทั่วบางกะปิและวังทองหลาง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ